ต้นโพ ต้นไทร เป็นต้น ที่เหลือปฏิโลมก็เหมือนเดิมนะปฏิโลมเราไม่ได้แสดงไว้แล้วนะ เพราะฉะนั้นองค์ธรรมที่เป็นตรงนี้แล้วก็คำตอบต่างกันจะอยู่แค่3ตัวนี้นะ คุณก็ต้องจำวิธีการตอบองค์ธรรมให้ดีๆ เราเรียนมาแล้วว่าอายตนยมกผิดเยอะใช่ไหม รู้ไหมว่าผิดกี่ที่ คุณบอกว่าเยอะเนี่ย700หน้าคุณคิดว่าผิดสักกี่ที่ถึงจะเรียกว่าเยอะ700หน้าเนี่ยผิดสักกี่ที่ถึงจะเรียกว่าเยอะ
ที่เป็นหน้าเหรอ
20% เยอะ 10% เยอะไหม 10% เยอะแล้วเหรอ อะไรนะ อ๋อ 5% ก็เยอะแล้วใช่ไหม เปลี่ยนความคิดนิดนึงนะแล้วคุณจะได้รู้ว่าเป็นยังไง คุณลองทำหนังสือสัก50หน้า50หน้าแล้วคุณคิดว่าคุณทำออกมาเนี่ยมันจะผิดสักเท่าไหร่ ลองทำเล่นๆดูอะลองไปทำหนังสืออะไรก็ได้สัก50หน้า แล้วคุณจะรู้เลยว่า ไอ้ที่คุณพยายามดูเท่าไหร่แล้วไม่ให้มันผิดเนี่ยไม่ง่ายหรอก เพราะนั้น700กว่าหน้านี้ผิดเท่าที่เช็คดูเนี่ยตอนนี้เจอประมาณ50ที่ ถือว่าไม่เยอะนะถือว่าไม่เยอะ น้อยยังน้อยอยู่ เพียงแต่ว่าบางเรื่องเราไม่เข้าใจมติของท่านนะอย่างที่บอกมาบอกว่าบางเรื่องเราไม่เข้าใจมติท่าน เพราะฉะนั้นจริงๆไม่ผิดเยอะละ อ้าวร้องตัวนี้นะตัวนี้ไม่ถือว่ายากนะฮะไม่ถือว่ายาก
ธัมมายตนะมูละจักขายตนะโมเลยมะ อนุโลมปุจฉาธัมโม ธัมมายตนังติธรรมที่ชื่อว่าธรรมะชื่อว่าธรรมายตนะใช่ไหม วิสัชนาธัมมายตนังกเปตวา อาวาเสโสธัมโม นะธัมมายตนังธัมมายตนังธัมโมเจวะธัมมายตนังจะ เว้นธรรมายตนะเสียแล้วธรรมที่เหลือนอกนั้นชื่อว่าธรรมะแต่ไม่ชื่อว่าธรรมายตนะ ธรรมายตนะชื่อว่าธรรมะก็ใช่ชื่อว่าธรรมายตนะก็ใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปรมัตถธรรมคือจิต89โอฬาริกรูป12เว้นธรรมายตนะบัญญัติธรรมคือสมุหบัญญัติเช่นกองช้างกองม้ากองทัพเป็นต้นและธรรมายตนะองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่ธรรมายตนะเท่านั้นปัจจนิกนัยอนุโลมปุจฉานาธัมโม นาธรรมายตนันติธรรมที่ไม่ชื่อว่าธรรมะไม่ชื่อว่าธรรมายตนะใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่เอกเทสบัญญัติเช่นบ่อน้ำถ้ำตาหูต้นโพต้นไทรเป็นต้น ปฏิโลมปุจฉา นายตนานาจักขายตนันติธรรมที่ไม่ชื่อว่าอายตนะไม่ชื่อว่าจักขายตนะใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่บัญญัติ
เรามาดูนิดนึงนะอันนี้เป็นข้อสังเกตนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะถูกหรือเปล่า ช่วยกันพิจารณานะ
ไอ้เจี๊ยบไม่เอาเข้านั้น อยากเข้านั้น ไม่เอาเข้านั้น
อย่างคำว่าจักขายตนะ จักขุมีเท่าไหร่
จักขุ
จักขุมีสามใช่ไหมคืออะไรเอ่ย
ทิพจักขุปัญญาจักขุ
ทิพจักขุ ปัญญาจักขุแล้วก็อะไรนะ
จักขุประสาท
จักขุประสาทนะ หรือที่เราเรียกว่าอายตนะเนี่ยนะ จักขุประสาทเป็นส่วนหนึ่งของปัญญาจักขุไหม
ไม่ใช่เป็นของจักขุ
เป็นไหม ไม่เป็นคนละส่วนกันใช่ไหม จักขุประสาทเป็นทิพจักขุไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ เลยตั้งชื่อตรงๆเลยว่าอะไรทิพจักขุปัญญาจักขุและตัวนี้ก็เรียกว่าจักขายตนะ แต่คุณกลับมาดูตรงกายา กายมีอะไรบ้าง
นามกาย
กายะใช่ไหมมีอะไรเอ่ยนามกาย
รูปกา บัญญัติกาย กายประสาท
บัญญัติกายแล้วก็ กายประสาท กายประสาทเป็นส่วนหนึ่งของรูปกายไหม เป็นเมื่อเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยจะไปตั้งบอกว่านามกายโยรูปกายโยปัญญติกายโยไม่ได้เพราะว่า รูปกายโยรวมตัวนี้ไปด้วย เข้าใจความหมายไหม เพราะฉะนั้นบาลีเราต้องตอบเป็นแบบกลุ่มนี้ เข้าใจความหมายนะ คราวนี้มาดูรูปะ รูปะคืออะไร ปิยะ รูป
สาตรูป
ปิยะรูปสาตรูปคืออะไร
โลกียะจิต 81 เจตสิก 52
โลกียะจิต81เจตสิก52
รูป28 27
รูป27เว้น
รูปารมณ์
รูปารมณ์ใช่ไหมแล้วก็ รูปารมณ์ด้วยใช่ไหม
และ
รูปารมณ์เป็นส่วนหนึ่งของปิยรูปสาตรูปไหม เป็นรูปารมณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของปิยรูปสาตรูปเลยไม่ตอบลักษณะแบบนี้ไอ้ตัวนี้คือ ไม่เกี่ยวข้องกันเลยพอไม่เกี่ยวข้องกันเลยก็จะตอบชื่อตรงๆได้แต่ตรงนี้เกี่ยวข้องกัน เข้าใจความหมายนะ
ทีนี้ธรรมายตนะ
ธรรมาก็เหมือนกันธรรมโมธรรมะมีเท่าไหร่
2
ปรมัตถธรรม
บัญญัติ
กับอะไร บัญญัติธรรมนะเราก็ไม่เขียนใส่องค์ธรรมข้างในแล้วนะแล้วก็อะไรธรรมายตนะ ธรรมายตนะก็เป็นส่วนหนึ่งในนี้นะ เป็นส่วนหนึ่งของปรมัตถธรรมเพราะฉะนั้นคำตอบกลุ่มนี้จะตอบแบบกลุ่มเดียวกันหมดเลย
ยกเว้น
ได้ไหม เนี่ยสิ่งนี้ก็ขึ้นได้ปีนี้ขึ้นได้แบบเนี้ย เรียนมาต้องไม่รู้กี่ปีก็ไม่ได้นะขึ้นได้แบบเนี้ย ดังนั้นบางเรื่องมันไม่ใช่ว่ามันจะได้ตั้งแต่สมัยเรียนนะ ได้ไหม คราวนี้เรามาดูขึ้นหัวข้อไว้เฉยๆนะแต่เรายังไม่เรียนต่อไปเรียนอะไรเอ่ย
Suttayatana
Suttayatana แปลว่าอะไร
อายตนะล้วน
พูดเกี่ยวกับอายตนะล้วนๆเอาอะไรมาพูดอายตนะล้วนๆ
อายตนะ
อายตนะ12อีกแล้วหรอ
ก็เอาอายตนะ
เอาอะไร
อายตนะมา ขาย
เอาบทที่เราชำระนั่นนะใช่ไหม
ใช่
เทียบกับอายตนะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราพูดก็เป็นจักขายตนะอะไรเอ่ย ยามกะนะเริ่มต้นเรายังไม่เป็นมูลมูลีก็เอาตัวนี้ออกมา ถ้าเป็นจักขายตนะยามกะเราจะถามว่าอะไร
จักขุ อายตนันติ
จักขุ อายต นันติ ปฏิโลมปุจฉาถามว่าอะไร
อายตนะอายตนาจักขายตนันติ
อายต
นา
นา
จักขายตนันติ
จักขายตะ นันติ ปัจจนิกล่ะ
นะ
นะจักขุ นะจักขายตนันติ
นา
นะ
จักขุ
จักขุ
นายตนันติ
นายตะนันติ และตรงนี้ล่ะ
นายตนันติ
นายตะ
นัน
นา
นายตนา
นายตนาใช่ไหม
นายตนา
จักนะจักขายตนา
จักขาย
จักขายตนา
รู้ได้ไงว่าถามแบบนี้ เปิดหนังสือ
รู้ได้
เปิดหนังสือใช่ไหม
จำแบบของขัน
จำแบบของขันเนาะ นี่คือแสดงแบบอะไร อุเทศ อุเทศอุเทศ ที่เราทำตรงนี้แสดงแบบอะไร
นิเทศ
ที่เราแสดงนี่คือนิเทศนะ นิเทศ อุเทศแสดงอย่างไร
จักขุ อายตนา
อายตนะ
อายตนา
จักขุแล้วก็อะไร
อายตนะ
อายตนาอายตนา
จักขาจักขาย
ตนัง
อะไรนะ
อายตนาจักขายตนา
อายตนา
จักขายตนา
อายตนะจักขายตนะ
จักขูจักขายตนะ
จักขา
แสดงแบบนี้นะ
อ๋อ
อุเทศแสดงอย่างนี้นะ
อ๋อใช่ เป็นไปได้
เพราะว่าอะไร ปฏิโลมปฏิโลมต้องอะไรเอาตัวนี้มาอยู่ข้างหน้า ปฏิโลมต้องเอาตัวนี้มาอยู่ข้างหน้าตัวนี้ไปอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นนิเทศจะต้องแสดงแบบนี้นะ
นะจักขุอายตนะ
นายตนังใช่ไหม แล้วตรงนี้ก็ต้องเป็น นายตนา นะ
จักขุ
จักขุ นี่คืออุเทศแสดงแบบนี้จริงๆนะ แล้วนิเทศท่านถึงจะแสดงแบบนี้ ปีที่แล้วถ้าเป็นขันจะแสดงยังไง รูปัง ขันโท แล้วก็ ขันธารูปังเหมือนกัน ปีที่แล้วเนี่ยอุเทศก็ต้องแสดงแบบนี้คืออะไร รูปัง ขันโท แล้วก็ขันธา รูปัง รูปัง นี่คืออุเทศปีที่แล้ว แล้วพอนิเทศถึงค่อยเปลี่ยน นิเทศถึงค่อยเปลี่ยนเป็นอะไรรูปังขันโทติ แล้วก็ขันธา รูปักขันโท ติ ปีที่แล้วก็แสดงแบบนี้นะ แล้วเคยรู้ไหมแล้วมันต่างกันยังไง เพราะว่าไม่เคยเรียนอุเทศก็เลยไม่รู้ เพราะเราบอกว่าอะไรอุเทศมันเหมือนกับอะไร สารบัญเราก็เลยละเลยนะ ปีที่แล้วก็ต้องแสดงอย่างนี้นะรูปังขันโทแล้วก็ขันธารูปัง และเวลาเราเป็นนิเทศก็แสดงอะไรรูปังขันโทติขันธารูปักขันโทติ ต่างกันตรงไหน ใช่ไหมตรงนี้เป็นรูปังเฉยๆเพราะว่า ปฏิโลมก็ต้องอะไรครับเอาบทหลังขึ้นข้างหน้าแล้วก็บทหน้าไปไว้ข้างหลัง และเหตุผลทำไมนิเทศถึงแสดงแบบนี้ เพราะไม่เคยอ่านคำอธิบายในอรรถกถาเลยไม่รู้ <laughs> ง่ายไหม ง่ายเนาะ หน้าที่คุณต้องไปหานะเพราะว่าท่านบอกว่าอะไร ในอายตนะ แสดงแบบนี้เคยอธิบายไว้แล้วในขันธยมกเพราะฉะนั้นไปดูในขันธยมก ง่ายไหม ง่ายนะเพราะว่า อรรถกถาท่านจะบอกว่าอะไรถ้าเคยแสดงมาแล้วคำอธิบายอยู่ในข้างหน้าแล้วท่านจะไม่อธิบายใหม่ ตอนคุณเรียนขันธยมกคุณไม่เคยสงสัยนะเวลามีตั้งเยอะตั้งแยะไม่สงสัยเพราะฉะนั้นก็ต้อง เก็บไปถาม ในขันธยมกนะ ดีไหมดีนะเพราะฉะนั้นเก็บไปอ่านในขันธยมกนะว่าขันธยมกทำไมถึงแสดงแบบนี้ ต้องไปอ่านในอรรถกถาของขันธยมกถึงจะรู้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นขันธยมกเคยแสดงแบบนี้อายตนะก็เลยแสดงตามนะ คำอธิบายคุณต้องไปดูในขันธยมก มีอะไรที่คุณไม่รู้เยอะนะ แล้วก็เราคิดว่าอะไร เรียนแล้วเรารู้เยอะแต่จริงๆเรารู้ไม่น้อยหรอก แต่ว่ารู้ไม่หมด นะเพราะว่าเราไม่ได้อ่านเลยใครอ่านอรรถกถาของยมกบ้าง
อยาก
อยู่ตรงไหนยังไม่รู้จักเลยเนาะยมก ก็ลำบากนะ แค่เราเรียนเล่มของเราก็อะไรหัวโตแล้วใช่ไหม อ้าว ใครเก่งที่สุดในชั้นไปค้นนะพรุ่งนี้มาตอบ ดีไหม ถ้าบอกว่าไปค้นเจอแล้วให้สัก10 คะแนนนี่สงสัยเอาเลยเนาะ <laughs> รีบเอาเลยใช่ไหม
ก็ข้างหน้ามันเป็นขันธ์ไงข้างหลังก็เลยต้องแสดงเป็นขันธ์ด้วย ไอตัวขันธารูปขันโท
จะบอกว่าเปรียบกับขันธ์
เอาเปรียบสู้กับโลก
ล้วนๆเปรียบเทียบขันธ์กับอายะกับ ธรรมนั้นๆล้วนๆโดยไม่ออกไปนอกเรื่อง
ก็ อุเทศก็ถามอะไรขันธ์ทั้งหมดเป็นรูปังใช่ไหมแต่ทำไมตรงนี้กลับถามว่าขันธ์ทั้งหลายเป็นรูปขันธ์ใช่ไหม
ก็คือ ก็อยู่ในกรอบของขันธ์ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของขันธ์
มันเป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้า
โอ้ยอย่านั่งเทียนเลย นั่งเทียนยังไงก็ไม่ถูกหรอกเพราะว่าคำตอบนี้นะพอคุณรู้คำตอบแล้วคุณจะยิ่งอึ้งยิ่งกว่านี้อีก
กะเลยเลยไม่ได้
อะไรนะ
กะเลยเลยไม่ได้
เฉลยเลยเดี๋ยวก็กลับไปนอนหลับสิ
โอ้ยหนังสือก็ต้องเก็บเข้าไว้ก่อน
อะไรนะ เขาบอกว่าอะไรรู้ไหม พระพุทธองค์แสดงแบบนี้ก็ให้เชื่อแบบนี้ อรรถกถาบอกแบบนั้น บอกว่า อุเทศแสดงแบบนี้จริงๆแต่ว่านิเทศพระพุทธองค์เปลี่ยนคำถามตรงนี้ก็ให้เปลี่ยนตามที่พระพุทธองค์แสดงแค่นั้นเอง อะไรนะ ใช่ อรรถกถาไม่ได้อธิบายเพิ่มนะแต่ว่าจะอธิบายตอนไหนอธิบายของมูลยมกจำได้ไหม อัญญมูละ อัญญมูละเนี่ยมันจะไม่ปฏิโลม 100% ใช่ไหม คือกุศลมูเลนะแต่ว่าพอถามออกมาจะเป็นอะไรกุศลมูลเฉยๆใช่ไหมกุศลธรรมอย่างเดียวอะไรอย่างนั้นนะตรงนั้นเนี่ยพระพุทธองค์บอกว่าอะไรในอรรถกถาบอกว่าเนื่องจากว่าถามแบบนั้นแล้วมันได้คำตอบเหมือนกันก็เลยถามแบบนั้นแต่ว่าตรงเนี้ยไม่ได้อธิบายแบบนั้นตรงนี้บอกว่าอะไรพระพุทธองค์แสดงอุเทศอย่างนี้และพอนิเทศแสดงอย่างนี้ก็ให้คล้อยตามที่พระพุทธองค์แสดง และไม่ใช่ว่าพอคุณไป สวดอุเทศกันก็ไปสวดอะไรรูปังขันโท ขันธารูปักขันโทไม่มีนะ ต้องอะไรครับขันธารูปังนะ ถ้าแสดงอุเทศต้องอย่างนี้นะ ไม่เคยเปิดเลยใช่ไหม เปิดสักนิดนึงเราจะได้รู้นะเวลาไปดูจะได้รู้ อ้าววันนี้พอแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาขึ้นอะไร สุด